อง หนึ่ง ศูนย์ลั่นลั่นไป ลั่นลั่นไปขอมีแสงไม่มีแสงอีกแล้วขอมีแสงหน่อยไม่ได้เลยขอตัวดีๆขอตัวดีๆของฟรีของฟรีขอตัวดีๆของฟรีขอตัวดี สวัสดีครับทุกคนพบกับผมอีกแล้วนะครับ Kaling วันนี้เราจะมาเปิดแพ็ค Player Week ประจำพฤหัสที่ สิบสี่ เดือนที่ สาม พศ สองพันยี่สิบสี่ นะครับเราไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวเราไปรับการ์ดฟรีจากการเล่นเอา Player of the Week มาก่อนเลย เราจะเปิดทั้งหมดทั้งหมดทั้งหมดรวมกับพาการ์ดการ์ดการ์ดฟรีแล้วทั้งหมด สี่ ใบนะครับทุกคน โดย ไอ ดี นี้เรามาดูก่อนว่าทีมสโมสรที่เราใช้อยู่เป็น ไอ ดี สายฟรีผมแล้วแหละ ไอ ดี แบบว่าผมเอามาเล่นๆเอาไว้ไต่แรงเล่นๆนะทุกคน ขาดตำแหน่งอะไรบ้างนะ กองนงกองหน้ามีรัสมุนฮอยลูนนะขาดกองหลังแล้วกันนะขาดเซนตรงเซนเตอร์ซีบงซีบี แล้วก็ ดี เอ็ม เอฟ นะครับเราจะมาล่ามตามล่า Son Heung Min วาตารุ Endo อ่า วาตารุ Endo แล้วก็มีกอเลสกานะขอแล้วกันว่าสามตัวนี้ต้องมานะมา โดยตัวที่เราตามล่าตัวแรกนะครับก็คือ Son Heung Min ครับผม ตัวที่สองนะวาตารุ Endo นะครับผมตัวนี้นะตัวที่สามนะครับนี่ครับกอเลสกานะครับผมหรือว่าจะเป็นออกมาเป็นคายวอลเกอร์ก็ได้นะสำหรับตัวนี้สามารถเล่น ซี บี ได้และสไตล์มาใน The Destroyer ด้วยนะสำหรับตัวนี้นะ ไม่งั้นก็เบนไว้นะทุกคนสามสี่สามสี่ตัวนี้แหละหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตัวนี้แล้วกัน ลั่นๆไปขอกดห้าครั้งเมื่อกี้มีห้าตัวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแช่ไปอีกห้าวิห้า สี่สามสองหนึ่ง ศูนย์ลั่นลั่นไป ลั่นลั่นไปขอมีแสงไม่มีแสงอีกแล้วขอมีแสงหน่อยไม่ได้เลยขอตัวดีๆขอตัวดีๆของฟรีของฟรีขอตัวดีๆของฟรีขอตัวดีๆอืมอืม เสื้ออือไอ้นี่อีกเลยกองหลังอินเตอร์กูไม่อยากได้มึงเลยกูพูดตรงๆนะ มึงตามหลอกหลอนกูทุกไอดีทุกรหัสเลยกูอยากปลดมึงมากเลยตัวเนี้ย โอ้ยไม่ไหวว่ะขอปลดหน่อยขอปลดเลยไม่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 ผมไม่เก็บไว้พูดตรงๆนะต่อให้ได้มาใครได้มานี่ ข้อแนะข้อแนะนำเลยได้ตัวนี้มาทำงี้ปั๊บนะครับผมเข้ามาตรงนี้นะครับแล้วก็กดตรงนี้แล้วแม่งกูไม่รีวิวด้วยตัวเนี้ยกดนี่ไป ไปหนึ่งตัวเขาเรียกว่าเอาโชคเอาลาภเอาเอาเอาอะไรเอาเอาสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากไอดีดีกว่า แต่ตามจริงในชีวิตจริงเขาก็เล่นดีแหละแต่ผมไม่อยากได้ในเกมไงพูดตรงๆมา อ่ะมา ลั่นๆไปดีๆขอดีๆขอดีๆขอดีๆเฮ้ยหรือว่าลบออกแม่งค่าพลังแม่งดีซะเลย ก็ค่าพลังกองหลังมันก็โอเคกันนะ แต่เราไม่อยากได้ไงเราขอ Endo Endo ลั่นลั่นไปสามครั้ง Endo ไปแล้วสามครั้ง ลั่นลั่นขอขอหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าขอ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 ใช้อันนั้นติกดแล้วกันขอใช้เท้ากดแล้วกัน ลั่นลั่น ลั่นลั่นไปนี่ขอใช้เท้ากดนะทุกคน ลั่นลั่นไปลั่นลั่นไปเท้ากดขอตัวดีๆมือกดมันไม่ค่อยดีหรอ ไอ้หนุ่มเท้าทองไอ้หนุ่มเท้าทองคนนี้ ไอ้หนุ่มเท้าทองมือขวาเออปกติใช้มือขวากดแม่งไม่ดีขอเท้าขวาแล้วเท้าขวาเสื้อขาวๆเสื้อขาวๆอาดารือเกตัวนี้ก็ดีครับผมกองหน้านะกองหน้าเรอัลมาดริดโอ้โห มึงมาออก ไอ ดี นี้ ไอ ดีมาดริดมึงจะออกปะเนี่ยอาดารือแกครับสำหรับตัวนี้ครับศูนย์หน้าของเรอัลมาดริดนะทุกคน อ่ามามาอย่างน้อยก็ตัวนี้ก็ถือว่าดีอยู่นะตัวนี้อยากรีวิวมาเท้าเท้าเท้าขวาไปแล้วต่อไปมือซ้ายบ้างมือซ้ายไม่เคยใช้มือซ้ายขอตัวดีๆขอตัวคายวอลเกอร์ไปขอไม่ขอเยอะขอคายวอลเกอร์ คายวอลเกอร์ไปพี่คายวอลเกอร์ไม่งั้นก็ Son Heung Min ไม่งั้นก็คายวอลเกอร์ไปพี่ลั่นลั่นไปพี่ลั่นลั่นไป ลั่นลั่นไป Endo ไปเอนโด Endo ไปเอนโด Endo ไปมือซ้ายนะมือซ้ายไม่เคยใช้มือมือซ้ายกดเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบขอสิบสองนะสิบเอ็ด สิบสองลั่นลั่นไปอีกสามวิหนึ่ง สอง สามลั่นลั่นไปวอเตอร์ลู Endo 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 มา Endo มา Endo มา Endo มาขอ Endo ละเอ้ยขอขอ Endo เลยเสื้อเสื้อเสื้อโอ้โหคอเลนก้า อุ้ยตัวนี้ก็ได้อะ เฮ้ยคอเลนก้า ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่เลยอะ ร้อยทองมือซ้ายมือซ้ายเป็นกอริก้าอ่าถือว่ามือซ้ายก็ยังดีกว่ามือขวาต่อไปเท้าซ้าย เท้าซ้ายขอสูตรก่อนเฮ้ยขอเฮ้ยเมื่อกี้ใช้ใช้เท้าไปแล้วว่าจะใช้ปากไม่เอา มาขอสูตรน่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าขอตัวนี้ขอตัวนี้หกนี่นี่นี่หลอกหลอกว่าอยากได้ตัวนี้ หลอกว่าอยากได้ผู้รักษาประตูหลอกว่าอยากได้ผู้รักษาประตูหยอกหลอกว่าอยากได้นี่ครับเดทอยากได้เดทมาลั่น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 ไปลั่นลั่นแบบไม่ได้ตั้งตัวไม่ได้ตั้งตัวไม่ได้ตั้งตัวไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งตัวไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งตัวไม่ได้ตั้งใจกลกลมาคาถงคาถาคาถงคาถาไม่มีแสงไม่มีบูไม่มีแสงไม่มีบูขอตัวดีๆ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 เสื้อเสื้อเสื้อสีฟ้า โกโกมึงมาจริงไอ้เหี้ย โคตรเจ๋งเลยสัปดาห์นี้โอ้สามดาวมึงมาจริง เฮ้ย ทุกคนใครได้ตัวอื่นตัวดีๆคอมเมนต์มาดูดีเฮ้ยทำไมสัปดาห์นี้ผมได้เกลือจังอ่ะ เฮ้ยไอดีนี้ผมได้โคตรเกลือพูดตรงๆนะผมแม่งไม่เคยได้ตัวที่อยากได้เลยอ่ะ ดูแม่งได้ตัวดีที่สุดอ่ะคือกอริสก้า ตากูจะไหล โห ดูได้ผู้รักษาประตูมาโอ้โห น้ำตากูจะไหลจริงๆว่ะ แม่ง โอ้โห น้ำตาจะไหลจริงๆพูดจริงๆทุกคน อ้าย โคตรแสดอุตส่าห์ปัดปลดไอ้นั่นออกไปแล้วนะประตูตันเท่าไหร่ดูค่าพลังผู้รักษาประตูดิ ไปอีกตัวตัวนี้ปลด ปลดเหมือนกัน ปลดเอาทรง ปลดเอาทรงเลย คือปลดปลดทิ้งเก็บไว้ทำไม อีวงอีเวนต์เหรอไม่เก็บไม่เล่นเพราะว่าไอดีนี้ไม่ค่อยได้เล่นอะไร ปลด มันอยู่ลีกอะไรวะ ไม่เก็บไว้ก็ได้ เมื่อกี้ผมวู่วามปลดไปกดปลดกองหลังตัวนั้นเออเผื่อเอามารีวงรีวิว จบเลย ไม่เป็นไร ค่อยรีวิวรหัสใหม่เผื่อเปิดได้ ก็ประมาณนี้นะผลประกอบกอบการนะเนี่ยได้ตัวนี้มานะครับอาดาอาดารือแกนะผมเรียกอาดารือแกใน Google มันเขียนว่าอาดาอาดานะแต่เห็นคนเรียกว่าอาดานะวิค่าพลังเกมลุกนี่โอเคเลยนะเก้าสิบเลยนะการหาช่องก็ถือว่าดีนะ ball control ball dribbling นี่โอเคนะสายสายกลางๆนะครับการไปกับบอลแปดแปดเลยนะส่งสั้นส่งยาวนี่อาจจะไม่ดีเท่าไหร่จบสกอร์แปดเจ็ดเลยนะกองหน้าตัวนี้ ความโค้งแปดหกอยู่ในสายสมดุลนะ มี speed ต้นที่เร็วนะแต่ว่า speed ไม่เท่าไหร่นะเจ็ดสิบเก้า speed ต้นแม่งมึงวิ่งเร็วโคตรเก้าเอ็ดเลยอะมึงเวอร์จัดเลย kicking power ไม่เท่าไหร่นะสำหรับตัวนี้นะมาดูกอเลตก้าบ้างครับกอเลตก้าตัวนี้ มาในสไตล์ box to box นะ ค่าพลังกอเลตก้าผมว่ามันเป็นสาย balance มากกว่านะมีแปดสิบมันจะมันมันจะเสียตรงมันมี dribbling น้อยแล้วก็การไปกับบอลไม่ค่อยดีนะสำหรับตัวนี้นะ ค่าความ แข็งแกร่งมันก็ใช้ได้นะตัวนี้เก้าสิบห้าเลยนะแข็งแกร่งมากเลยนะสามารถยืนคุมกลางได้ดีเลยใครเปิดได้ลองคอมเมนต์มาดูหน่อยนะครับผม สัปดาห์นี้ก็ได้ประมาณนี้ทุกคนใครได้ดีกว่านี้ลองคอมเมนต์มาดูหน่อยนะส่วนตัวผมโคตรเจ๋งโคตรเกลืออีกแล้ว หลายสัปดาห์ติดแล้วที่ไม่ค่อยได้ตัวดีๆส่วนใหญ่ไปเปิดใน ไอ ดี ที่ไม่ได้อัดคลิปอะถึงได้ตัวดีๆตัวดีๆไม่ค่อยได้หรอกในตอนตอนอัดคลิปอะในตอนที่เอาเอาคลิปลงอะไอตัวที่แบบว่าที่ไม่อัดคลิปอัดหลังไมค์นี่เปิดหลังไมค์นี่ตัวดีอย่างอย่างเดียวเลยก็ประมาณนี้ครับใครได้อะไรลองคอมเมนต์มาหน่อยนะครับมาขิงมาอะไรกันหน่อยนะสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนอย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นแรงใจนะครับคำพูดคำจาใดไม่เหมาะสมก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมตอนนี้ผู้ติดตามเราเราจะพุ่งทะยานปีนี้ให้ถึง หนึ่งหมื่น ซับนะทุกคนฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับขอบคุณครับ